เรียกว่าช่วงนี้ก็ดูเหมือนว่าอยู่ในอาการคล้ายกับคน in love สุดๆค่ะสำหรับหนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ที่มีโมเมนต์น่ารักมาให้แฟนๆ ได้ยิ้มไม่หยุดกับน้องเบสคำสิงห์ค่ะ ช่วงนี้ทั้งคู่ก็ดูสนิทสนมกันมากขึ้นเรื่อยๆ จนแฟนๆ ก็พากันเชียร์ให้ขยับสถานะจากเพื่อนสู่แฟนกันเลยทีเดียวล่าสุดค่ะก็ทำเอาแฟนๆ
เล่า
แซวกันลั่นสนั่นโซเชียลว่าบอสบิ๊กช่วงนี้ดู in love สุดๆคลั่งรักหนักมาก แค่เห็นรูปเบสก็คิดถึงเขาหนักมากแล้วล่ะค่ะ
วิใครอ่ะสวยจัง <coughs> ใครอ่ะสวยจัง วี คิดถึงเธอทุกวินาที คิดถึง เอฟ ซี ยังเลย อยากจะพบเธอคนเดียว มากี่ก๋วยเตี๋ยวบ้าล่ะเธอเออแล้วเธอหิวข่าวปะนี่ หิวข่าวบอเอ้า กูก็เอิญเพื่อนกี่ข่าวมึงสิบดากูอย่างเวียนมากี่ข่าวแล้วเธอ มาเร็ว <laughs> พอแล้ววะ ยาดมทุกกระปุกนะครับผมก็ รายได้ทุกกระปุกนะครับผมผมให้เบสคำสิงทุกกระปุกเลยนะครับ เบสไม่ต้องไลฟ์เบสไม่ต้องลงทุนอะไรเลย มีแต่ผมทำงานคนเดียว แบบเลิศๆเต็มใจทำนะครับก็ ทุกกระปุกเบสคำสิงได้นะครับวันนี้ เป็นวิวเนาะวันเปิดวงวันเปิดวงเขามีแขกรับเชิญคุณเบสเนาะ เออเปิดวงเขามีคุณเบสคำสิง วันนี้คุณเบสไม่ได้มามาแต่ลูก มาแต่ ลูกคนไม่มา
ที่ทำให้ฉันอยู่ตรงนี้ และฉันจะกอดเธอไว้ในค่ำคืนราตรี
หอมไม่หอมอ่ะ พ่อบาสพ่อบาสคำสิงอ่ะคุณพ่อสมรักอ่ะพ่อบาสอ่ะ ชอบมาก พ่อพกไปทุกที่เพื่อนไปแบบว่าสอนมวยอยู่ฝรั่งเศสอยู่ประเทศต่างประเทศเนี่ยแกก็ไปโปรโมทให้แบบ โปรโมทให้ลูกเขยตลอด เนาะ
โอ
โอ้้ย
ลูกเขยลูกหยังยูรีบัดนี้
วันนี้ชุดวันนี้ชุดขาวนะครับ
เนียนไม่จริงเลย
ใช่ไหม ช่วงนี้ผอม
แต่เขาบอกให้ลดหุ่นเนาะ
อย่างเป็น มึงนี่เนาะบอกให้คนได้ยินดีดี
เขาบ่บอกลดหุ่นกับว่าลดดอก
เขาบอกว่าอะไรนะ
เขาบอกว่าชอบคนมีซิกแพค
หมดสิทธิ์แล้วกู กูหมดสิทธิ์ละ
บาดนีก็แคบไปลงอีกได้บาทนี่เร็วๆเลยชื่ออะไร
เขาบอกว่าอะไรนะ
มันมาเขามาค้นหุ่นดีมีซิกแพคมันก็เป็นลดหุ่นพี่น้องเขาก็ว่ากินย่ำแรงดันพื้นว่าสันนี่
<laughs> มึงอ่านเมนูบันนี่ มึงอ่านคอมเมนต์ดูบันนี่
มากหลาย เอฟ ซี คือหัวคักแท้
ดันพื้นพระโอ้
นั่นเอาพันยานมันบ่มีกล้ามแขนเนาะ เขามากูได้เป็นกล้ามเนี่ย
ช่วยด้วยพี่น้องเออดูกล้อง
มันเอิ้นนั่นเออเดี๋ยวผมเบิ่งหาไปเบิ่งมัน ไม่มาเดี๋ยวอีหยังไงบอส
ดูการยันน้ำลายมึงลงหรอกูเมื่อกี้ไปลงหรอ
คุยคุยกันดูมือพี่น้อง อยู่รถนั่น มีอยู่บ่เทิงพิมพ์แชทเทิงยิ้ม เป็นหมู่กัน ผมคุยกับหมู่ผมมีอืม มีทักมาหยังกระดอกกระเดียด กูรำคาญ
เอา ไม่เรื่องกูมาให้ ตัวกูมา เขาไม่ได้เอื่นเลย
เอามันเอิ้นบอกให้ไปเบิ่งอันนี้
เบิ่งเบิ่งมาไล่
เขากับว่า
สร้างสร้างพี่น้อง
ไม่ได้เรียกอะไรพะนะ ตัว
เอามันเอิ้นก็บักสกายบักสกายไปแล้วบ่
บ่เห็นเลยจะคนเลย เขาไปกินลูกซีนหมดแล้ว
โอ้บอสไปซ่าเนาะผมบอกแล้วคุณโดน
แต่บอกกูไปอย่างฉันดิ
มันก็บอกว่ากะลี่ล่าผู้ใดเอิ้นผู้ใดเอิ้น
เขาก็เมืองเจ็ดพันแปดพันบาทเดี๋ยวไปเป็นไรกูไรกูไรกูเบิ่งหาสี่ห้าพันหนึ่งไรกูเบิ่งเจ็ดพัน
ขายดีเนาะ
ไอดี เอามาเบิ่งฟินเด็ด
ตัวเขาไปอนานี่ไปหาไปไม่ไผ่จะคนแต่เขาไปกินเขาข้างหน้าไปแล้ว น้องเบี้ยนขายของไปไงบ้างเมื่อกี้
ขายดี
ออเดอร์ขึ้นไหมนี่ โอ้เจ็ดแปดร้อยชิ้นตัวนี้
มันซื้อซอยดีขึ้นอย่างนี้พี่น้อง
สามพันชิ้นนะน้องเบี้ยนขายนี่ ธรรมดาตัวนี้เบี้ยน
นั่นเบิ้งเอซี่มันคอมเมนต์นะ
เอาจังไหน
ขายเก่งมาก เล่นกรุงเทพ สี่งานติดสิ้นเดือนพฤศจิกาใครอยากเห็นเบสขึ้นเวทีบ้าง มาง่ายทีนี้มาง่ายแล้ว เล่นที่กรุงเทพ สี่สี่วันติดเลยอ้อมเมืองกรุงเทพเลยวงเวทีตั้งตามจุดหัวเมืองต่างๆอยากเห็นเบสคำสิงไหม เบสมาขึ้นเวทีเราแบบว่าเบสจะได้แบบว่า นั่งรถบ้านเลยอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมเปิดให้ดูรถบ้านไปหนึ่ง แม่เปิดให้หน่อยอยากจะซื้อรถบ้าน ถ้าผมได้สปอนเซอร์มาผมจะซื้อรถบ้าน เนี่ย รถอย่างเงี้ย เวลาแบบมางานก็แบบ ขึ้นไปข้างบนเลยแล้วก็แสดงข้างบนแล้วก็แต่งตัวข้างบนได้เลยไม่ต้องมาแต่งข้างล่าง ได้สะดวก ช่วย ไปช่วยเบสกันนะครับทุกคนส่วนผมก็ต้องทำหน้าที่ตรงนี้อยู่เหมือนเดิมนะครับผมก็ต้องไลฟ์ โปรโมทหน้างานของผมเหมือนเดิมนะครับผมก็ส่งกำลังใจไปให้เบสด้วยเหมือนกัน ซึ่งต้องเข้าใจว่าผมก็ลงไลฟ์ไม่ได้นะครับเพราะว่า หน้างานผมก็ต้องดูแลน้องๆลูกๆศิลปินหลายๆคนที่ต้องโปรโมทงานต่อไปนะครับ แต่ว่าอยากให้ทุกคนไปกดตะกร้าช่วยเบสเลยนะครับผม ผมอยากลงไลฟ์บ้างแต่ว่าหน้าที่ผมก็ ตรงนี้ก็อยู่เยอะเหมือนกันนะครับ ถ้าเบสขายได้ห้าแสน ทุกคนไปกดตะกร้าเยอะนะครับกดให้เบสเยอะๆด้วยนะครับเป็นครีมทาผิวใช่ไหม ฝากกดให้เบสเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปรถไหม ไปขึ้นไลฟ์ก่อนเดี๋ยวไปไลฟ์ช่วยเบสก่อน สักแป๊บ ผมคงต้องลงไลฟ์แล้วล่ะครับนะ โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวลงครับเดี๋ยวลงครับ
เพื่อนข้อหากันเนาะแม่เนาะ เธอเป็นยังไงขึ้นเวทีครั้งแรกปะนะมาถามกัน
เออดิ
เพื่อนถามกันเธอเขินเธอเขินไหมวะ
เขินเวทีไหมบอกเรื่องมาจากไหน
โอ้ยมึงยังฟังบ่ออกทุกบอก เธอเขินไหมปะนะมู่กันนี่ไปเขินกันนี่ยัง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนค่ะ
วันนี้แบรนด์ยาจีน่านะคะ ก็ขอบคุณน้องเบสแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิกทุกคนด้วยนะ แล้วก็ไว้เจอกันที่ขอนแก่น
ได้เลยต้องไปนะ ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่ช่วยกันซื้อขอให้ซื้อแล้วแล้วก็กลับมาซื้ออีกเยอะๆได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ
ไม่เจอตัวน้องแต่เจอตัวแม่ แม่ เวทีมันหวานมากเลยนะแม่นะ วันก่อนอะ แม่ฟินป่ะ
แม่ดูคลิปพี่ชมพู่
แม่
อัดอยู่นะ
แม่อัปเดตสิมันยังไงอะมันมันฟินหรือเปล่าแม่แม่เชียร์ป่ะเนี่ย
ก็ให้ เอฟ ซี เขาตัดสินเอา
แต่หนูเชียร์นะแม่นะ แต่ว่าเราดูกันอย่างห่างๆอย่างห่วงๆ
เห็นแบบว่าจะเป็นแบบอะไรแม่สื่อแม่ชักด้วยเหรอเนี่ย
ชอบอะเด็กดีทั้งคู่อะแม่ เอาเถอะให้แฟนคลับจิ้นไปก่อน
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ